ปลาทองกับความจำ3 วิ ในบ้านหลังหนึ่งมีปลาทองตัวน้อยชื่อ น้องโกล อยู่ในโหลใสๆบนโต๊ะไม้ ทุกวันมันว่ายวนอยู่ในนั้น แล้วก็พูดกับตัวเองว่า
เบื่อจัง ทำไมชีวิตมันซ้ำๆแบบนี้วะ
แล้วก็ว่ายไป ผ่านไป3 วิ มันหันกลับมาว่ายตรงจุดเดิม แล้วร้องอีก
เฮ้ย เบื่อจัง ทำไมชีวิตมันซ้ำๆแบบนี้วะ
แล้วก็งง
เดี๋ยว หรือเราบ่นไปแล้ววะ
แต่อยู่ดีๆ ก็ลืมอีก ปลาทองเริ่มจับจังหวะได้
ถ้าเราจำไม่ได้ งั้นทุกมุมของโลนี้มันก็คือที่ใหม่ตลอดเวลาใช่ไหม
มันเลยว่ายแบบมีจังหวะ
โอ้โห นี่มันมุมใหม่ หินก้อนนี้ไม่เคยเห็น
ทั้งที่มันเห็นมาแล้วนับหมื่นรอบ มันเริ่มประกาศตัวเป็นนักผจญภัย น้องโกตั้งชื่อให้โหลนี้ว่า โลกกว้างโกเวอร์ แล้วก็สร้าง character ใหม่
เราคือโก นักผจญภัยทะเลแก้ว
ทุก3 วิก็ร้องว่า
ว้าว
แบบเด็กเพิ่งเห็นของเล่นใหม่ เพื่อนปลานิลในตู้ข้างๆ มองแล้วถอนหายใจ ไอ้นี่มันเพี้ยน แต่น้องโกก็ยังยิ้ม บางทีความจำดีก็ไม่ได้ทำให้มีความสุข แต่การลืมในสิ่งที่ไม่จำเป็นต่างหากที่ทำให้ใจเราว่างพอจะสนุกกับชีวิต ข้อคิดจากเรื่อง คนที่จำทุกอย่างอาจฉลาด แต่คนที่เลือกจำเฉพาะเรื่องที่ทำให้ยิ้มได้ อาจฉลาดใช้ชีวิตกว่าก็ได้นะ และบางทีความจำสั้นอาจเป็นพร ไม่ใช่คำสาป